อาจารย์ยายนะครับอาจารย์ยาย ต้อยติ่ง
อาจารย์ใหญ่ต้อยติ่ง
แล้วก็ท่านรักษาการผอ.นะครับคณะครูบาอาจารย์แล้วก็
อาจารย์ใหญ่ต้อยติ่ง
ลูกๆหลานๆที่น่ารักทุกคนนะลูกนะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ
ก็วันนี้
อดีลูก
ถือว่าได้มีโอกาสมา ดูบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ <laughs> ซึ่งไม่ได้ค่อยมีโอกาสได้มาอย่างนี้บ่อยนักนะครับ ก็ได้เห็น ลูกๆหลานๆนะครับอยู่กันประมาณนี้100 กว่าชีวิตนะครับตามที่น้องกุ้งเล่าให้ฟังน้องกุ้งเองก็ มีความ สัมพันธ์ที่ดีกับลูกๆหลานๆที่นี่แม้จะ เป็นครูพี่เลี้ยงใช่ไหมประมาณ6 เดือนใช่ไหม
ครับ
นะ ก็ดีใจว่าได้บุคลากรไปช่วยงานที่สถานีวิทยุที่มี ประสบการณ์มีคุณภาพมีความสามารถหลายอย่าง คุณแม่เองนะครับคุณแม่อาจารย์ยายนะอาจารย์ยายต้อยติ่งนี่ก็พอฟังรายการวิทยุ นะ เมื่อก่อนท่านก็ไม่ฟังนะครับพอมาฟังแล้ว
ไม่ เคยฟังวิทยุเลย
พอมาฟังรายการวิทยุพูดถึงน้องกุ้งพูดถึงชีวิตพูดถึงโรงเรียน ก็ได้รับรู้ข่าวสารก็เกิดความ ปรารถนาดีนะครับอยากจะมาเยี่ยมพวกเรา ในวันนี้นะครับ <laughs> แบบกระทันหันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าในความตั้งใจของโรงเรียนที่จะพัฒนา สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับลูกหลานเนี่ยนะครับถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงและหลายเครือข่าย ทางสถานีก็ยินดีเป็น กระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ช่วยนะครับอีกทางหนึ่ง นะเพื่อ จะให้ความฝันตรงนี้นะครับเป็นไปได้นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ทีเดียวนะครับก็ค่อยทยอยทำไปเนาะ
ครับ
เราก็อยากเห็นเด็กๆลูกๆหลานๆของเราเนี่ยนะครับเติบโตไปได้รับการปลูกฝัง เรื่องคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้โตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพมีคุณดีมีคุณธรรมมีความดีมีความรู้ความสามารถ นะครับในนี้ก็อาจจะมีหลงรอดไป นะลูกๆผู้ชายเนี่ยนะ ได้สักหนึ่งตำบลหนึ่งสามเณรก็ยังดีเนี่ยนะ <laughs> บวชเรียนบ้าง <laughs> เพื่อจะได้สืบอายุพระศาสนาเนาะ นะเพราะนั้นก็นี่แหละครับขอบคุณนะครับแค่นี้ครับผม
เอานักเรียนปรบมือสักนิดหนึ่งครับนี่นะครับ ขอบคุณคุณแม่เยาวลักษณ์แล้วก็ท่านดร.ประพันธ์นึกกระโทกนะครับที่ให้แง่คิดต่างๆมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องกุ้งก็คือเป็น จ้างนะครับจ้างมาสอนนะครับแล้วก็โรงเรียนนั้นจริงๆเราไม่มีเงินทรัพย์เลยคุณแม่เยาวลักษณ์เราไม่มีเลยเรามีแต่รายหัวมาบริหารกันนะครับแต่ พอได้ร่วมงานกัน 5-6 เดือนนี้น้องก็ทุ่มเทศักยภาพนะครับมีนะครับอาจจะไม่ 100% แต่เอาจุดเด่น มาใช้เอาจุดด้อยมาพัฒนากันนะครับก็ผมก็ได้พูดคุยกันตลอดแล้วก็ติดตามจากที่จริงๆเพื่อนหลายคนก็จบที่มจรหมายถึงว่าในสังปบัณฑิตนะครับเนี่ยนะครับมันที่รับราชการอยู่
อืมอ่า
ในตำบลบ้านเก่าอยู่ในอำเภอด่านขุนทดเนี่ยหลายคนนะครับซึ่งเป็นเพื่อนกันเลยนะเราก็ไม่มีโอกาสทีนี้พอมีโอกาสได้ติดตามเรื่องของมจรเนี่ย ว่ามันเป็นแบบไหนมหาลัยเป็นยังไงจัดรายการแล้วได้อะไรพอเข้าไปเห็นจริงๆแล้วนี่มันโอ้เป็นอาณาจักรแล้วก็สิ่งปลูกสร้างก็กำลังใช้เงินใช้ทองเยอะแยะมากมายนะครับผมเข้าไปขับรถไปวนดูนะครับก่อนที่จะ
อ่า
เข้าไปนั่งพูดคุยกับน้องกุ้งนะครับก็จริงๆแล้วงานนี้ก็คือน้องกุ้งเป็นคนที่ประสานให้ นะครับก็เป็นโอกาสดีที่วันนี้ทางคุณแม่นะครับจะเรียกคุณครูก็ได้เนาะเพราะว่าท่านเป็นข้าราชการบำนาญ
อาจารย์แม่ อาจารย์แม่อาจารย์แม่
นะครับตอนนี้ <laughs> จะเรียกอาจารย์แม่ก็ได้นะครับก็ขอบคุณมากที่ท่านให้ความ
อืม
รักความอบอุ่นกับโรงเรียนเรานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าก่อนสงกรานต์นี้นะครับก็จะ ได้พวกท่านนะครับช่วยเป็นกระบอกเสียงเป็นปากเสียงให้มีตรงไหนก็ช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับมาทำบุญที่โรงเรียนที่ยังขาด อะไรหลายๆอย่างนะครับเราก็เอาไปทีละอย่างแต่โดมเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ใช้ได้ไม่เฉพาะนักเรียนชุมชน
อืม
งานบวชงานแต่งงานอะไรก็ได้นะครับเราใช้ได้กันทั้งหมดนะครับตรงนี้ต้องขอบคุณท่านที่มามอบนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะเรียนเชิญคุณแม่นะครับกับท่านดร.นะครับแล้วก็พี่ๆที่ทีมงานด้วยนะครับร่วมถ่ายภาพนะครับมอบของ เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนนะครับเดี๋ยวจัดเด็กถ่ายรูปกันนิดนึงคุณกุ้งไปเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับคุณกุ้งก็ดีใจครับที่ทำให้เด็กๆนะ คุณบอกว่าอยากได้อนุบาลกุ้งจัดอนุบาลมาเต็มเลย ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่มาเนาะครับครับยังไม่ได้เจอกันหลายวันเดี๋ยวก็คุยกันเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันวันนี้ครูเปิ้ลทำอาหารเจไว้ทานวันนี้ <laughs> เอานักเรียนเชิญครับครูเปิ้ลจัดครูกุ้งจัดเด็กเลยนะครับไป
นี่เป็นแม่ครับ ยิ้มได้ทุกคนยิ้มได้ทุกคน
มีความสุขมากๆเลยขอบคุณในกล้องสิลูก
ขอบคุณครับสู้สู้
อ่ะสู้ๆสู้ๆยกสองนิ้วไม่ต้องอายนะออกสื่อนะ
ยิ้มยิ้มยิ้มทุกคนยิ้ม
ขอบคุณมากครับนะฮะ
นี่จะได้ไปออกทีวีแล้วลูกๆของคุณครู
เดี๋ยวให้คุณครูเปิดให้ดูตรงนี้แหละจอใหญ่ๆนี่แหละ
เอามันก็แต่ละตัวก็ยากเลย
วันนี้แม่คุณครูก็จะได้ออกทีวีแล้วนะ
ไม่ยากนักหาเจ้าภาพ
มาเข้ามาลูกเข้ามาเด็กๆเข้ามาแล้ว